สวัสดีครับพี่น้อง รังแรกของวันครับ วันที่สามสิบตุลาหกสามครับพี่น้อง รังแก่เลยครับน้ำยาวครับ นี่ก็น้ำครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยครับพี่น้อง โอเค พี่น้อง ถุงใหม่ครับ จับพอนอนๆครับ น้ำหวานก็เลยยาว เกสรหน่อยเดียวครับ ครับพี่น้องหัวน้ำยาวครับ ไม่ใหญ่แต่ว่ายาวครับ อ๋อ เออไม่ได้ครับ นอนกินรังครับพี่น้อง นอนพี่เสือ วางไข่กำลัง ครับรังครับพี่น้อง แกครับ หารังต่อไปครับพี่น้อง ครับพี่น้องจุดที่สองดอกมันสำปะหลังครับ แดดร้อนๆก็ ดอกมันสำปะหลังนี่ครับ น้ำผึ้งขมหน่อยครับ บินไป บริเวณนู่นแหละครับลมมันแรงครับ บินใสๆครับ ตรงนู้นก็กกขนุน ตรงนี้ต้นเลียบ อยู่ข้างทางครับ ลมแรงมองยากครับพี่น้อง เพิ่งบินสาย นี่แหละครับทำให้น้ำผึ้งขมดอกมันสำปะหลัง จะมองยากหน่อยครับ ครับเดี๋ยวมองแม่ครับ ครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับ เช้าวันที่สามสิบเอ็ดตุลาหกสามครับ ดอกมันตามไม่เจอครับพี่น้อง มันบินมาตรง ป่าฝักทองครับพี่น้อง ต้องมาดูสกัดป่าฝักทองครับ ตามยากครับรังนี่ เมื่อวานลมแรง ตามไม่ค่อยเจอครับ มาดอกฝักทองก็ตอมไม่กี่ตัวครับ ไม่รู้จะเจอรังหรือเปล่าครับพี่น้อง ผึ้งไม่ค่อยออกจากรังครับ หนาว อากาศเริ่มหนาวแล้วครับลมแรงอีกต่างหาก ครับเดี๋ยวมองแม่ครับ ครับพี่น้อง ผึ้งไม้ครับ ต้นสบู่ดำครับ นี่ผึ้งมิ่มยุงบนครับพี่น้อง ผึ้งมิ่มเป็นรังแล้ว ผึ้งมิ่มนี่ผึ้งหลวงยุงล่างครับ ไปไกลไม่ได้ครับ ตัวเขาตัวออกอยู่ ครับหารังต่อไปครับ